ไฮโซเก๊คุณผู้ชมครับวันนี้ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะครับว่าคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้คือคุณหมอปลา
อืม
เสียเงินแปดล้านถูกข่มขู่ว่าจะต้องถูกปิดกิจการข่มขู่ไปถึงยึดทรัพย์แม่แล้ววันนี้มาเฉลยกันในรายการโหนกระแสอีกว่าโลกไม่ใช่สองใบนะสามใบไปเลย
แล้ววันนี้โลกทั้งสามใบโคจรมาพบกันในรายการโหนกระแสเลยค่ะ
เริ่มจากคุณหมอปลาก่อนคุณหมอปลาวันนี้ก็ออกมาตอกย้ำครับว่า คือเธอเป็นคนหนึ่งที่เป็นเหยื่อครับ เธอมีคดีครับคุณผู้ชมคือมีคดีก่อนหน้านี้เรื่องการไปค้ำเงินประกันให้คนอื่น แล้วฮอตตอนนั้นเนี่ยเป็นแฟนกับเธอคุณหมอเนี่ยเท้าความไปถึงว่าตอนที่ฮอตเราจีบกันเนี่ยไม่ได้เป็นไฮโซอะไรเลยนะเป็นคนธรรมดาตกงานนี่แหละคือเข้ามาแบบธรรมดาคุณผู้ชมแล้วจนมันเริ่มต้นก็คือคุณหมอไปมีคดีความอย่างที่บอกไปค้ำประกันให้คนอื่นแล้วฮอตอาสามาช่วยไอตอนมาช่วยเนี่ยจะดำเนินการให้ทุกอย่างเลยนะทนายความเอ่ยเรื่องศาลเอ่ย จ่ายเงินให้ฮอตไปตลอด แปดล้านคุณผู้ชม มีสลิปมาโชว์กลางรายการเลยทยอยโอนทยอยโอนเข้าใจว่าเขาเอาไปจ่ายค่าทนายเข้าใจว่าเขาเอาไปจ่ายค่าศาล สุดท้ายมารู้ทีหลังว่าทนายที่เขาไปจ้างคือทนายคิมซึ่งวันนี้ก็มาร่วมรายการด้วย ถูกปั่นหัวให้ทะเลาะกันกับทนายคิมปั่นหัวยังไงคุณผู้ชม ฮอต ฮอตเนี่ยไปบอกนี่ทนายคิม ฮอตไปบอกกับหมอปลาบอกว่าทนายคิมเนี่ยนะเอาเงินไปแล้วก็ไม่ทำคดีให้โกงโกงเงิน
อืม
ในขณะที่ฮอตก็ไปบอกกับทนายคิมว่าอ๋อหมอปลาเขาเลิกจ้างแล้วนะเขาไม่จ้างทนายแล้วนะปั่นให้สองคนนี้โกรธและเกลียดกันเพิ่งจะมารู้ความจริงตอนเรื่องคณะแตกนี่แหละ
อ่ะ
ทนายคิมเลยได้มาคุยปรับความเข้าใจกับหมอปลา
คดีความมันก็ไม่เห็นคืบหน้า ค่าใช้จ่ายมันก็เริ่มมีเริ่มค่าทนายบ้าง ค่าทนายติดโควิดบ้างค่าธรรมเนียมต่างๆมันก็เริ่มเยอะขึ้นตอนแรกมันก็เป็นแค่หลักหมื่นแต่มันก็ยาวนานมากไม่ได้รับคืนเงินสักทีเพราะว่ามีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกอย่างเช่นการทำธุรกรรมนั้นมันไม่ถูกต้องก็จะโดนค่าปรับค่าอะไรมาเรื่อยๆ
อืม
จนคดีนั้นอ่ะสองปีก็ยังไม่จบ ก็จะจ่ายแบบยิบย่อยแบบว่าโดนค่าปรับเดี๋ยวก็โดนค่าภาษี
เขาเก็บค่าทนายคุณหมอไปไหม
เก็บค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ของทนายท่านนี้ก็ ประมาณสักสองสามเดือนก็ให้จ่ายทีหนึ่งห้าหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ยค่ะรวมๆเยอะมากค่ะเยอะ
ถึงล้านไหม
เกิน
เกินล้าน
เกินค่ะ
หมอบอกประมาณ สามถึงห้า ล้าน ค่าทนายและ
ฮะ
เกินเกินและค่าธรรมเนียมศาลเขาบอกว่าพี่คิมไม่ทำงานให้เราเลย
ค่าธรรมเนียมศาล
เอาแล้วเงินถามว่าเงินไปไหน
เขาบอกว่าพี่คิมเอาไป
เนี่ย
โกงเลยว่างั้น
โกงเลยใช่ค่ะทำให้เป็นจุดแตกหักระหว่างเรากับพี่คิมแล้วก็พี่คิมยังขอเงินค่าอ่าอะไรอะ
ก็เนี่ย
การถอนเป็นทนายอะค่ะจะมีค่าในการแกที่พี่คิมเรียกในการถอนทนายจากคดีนี้
อืม
มีเป็นหลักล้านเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าไม่งั้น
สวยอีก
ทนายจะฟ้องว่าเราอะฉ้อโกงเขาเรื่องบิดเรื่องสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสัญญาการเป็นทนายทำสัญญาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ทนายคิมไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
โอ้ยรู้เรื่องเลยครับ
ความมาแตกได้ไงหมอว่า
วันที่ยี่สิบสามมีนา
ครับ
หมอเพิ่งรู้
ที่ผ่านมานี่เองนะ
ใช่
มันทำให้เราเริ่มจากว่าอ้าวพี่ไม่ได้เป็นทนายให้หนูเหรอหนูเข้าใจว่าพี่โกงเงินหนูมาตลอดเลยอ้างก็คือว่าทนายคนนี้โกงเงินเราเขาไม่ว่าความให้เรา
ทีนี้มันมีคำถามในรายการเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วจากคนธรรมดาในฮอตกลายเป็นท่านฮอตขึ้นมาได้อย่างไร หมอปลาก็บอกมันเริ่มต้นตอนปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ดีๆเขาก็มาบอกหมอปลาว่าได้รับการเสนอชื่อเป็นบอร์ดของหน่วยงานหนึ่งแล้วมีเอกสารแต่งตั้งมาให้ดูเลยแล้วตอนนั้นก็เริ่มเตรียมชุดแล้วนี่ไปถ่ายรูปกันใส่ชุดขาวเต็มตัวเลยติดเข็มต่างๆแล้วก็เริ่มมีภารกิจต้องเข้าเฝ้าละ
ค่ะ
นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของการแอบอ้างเบื้องสูง ทีนี้ในรายการ ทางหมอปลาบอกว่าการอ้างเนี่ยอ้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เลยอ้าวพี่หนุ่มก็ถามอ้างถึงใครล่ะอ๋ออ้างร้อยเอกธรรมนัสเลยคือตอนนั้นเนี่ยหมอปลาละแคะละขวงใจมีคนอื่นหรือเปล่า ก็เอาแชทคุยกับร้อยเอกธรรมนัสมาให้ดูบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยส่งข้อความมาด่าฮอตว่าทำไมเรื่องในครอบครัวมีปัญหาจังเลยพี่มีเมียตั้งหลายคนพี่ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
เป็นเป็นท่านธรรมนัสคุยกับนายฮอตนะฮะ
อ้างว่า อ้างว่าคุณธรรมนัสบอกว่าตัวเองมีเมียหลายคน
โอ้ ทีนี้ในรายการมีคุณกานต์จอมพลังไงต่อสายหาท่านธรรมนัสเลยท่านมีเมียหลายคนจริงเหรอ
สองพันยี่สิบสาม คือคือผ่านไปประมาณสักสองปีแล้วค่ะ
อืม
เขาก็เริ่มบอกว่ามีคนเสนอชื่อเขาเข้าไปเป็นบอร์ดหน่วยงานหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับแต่งตั้งค่ะมีคำสั่งแต่งตั้งเขาขึ้นมาเริ่มมีการหาซื้อชุดขาวติดเข็มต่างๆอะไรของเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าจะต้องมีภารกิจที่ต้องได้เข้าเฝ้าบ่อย
อ่า
ค่ะอันนั้นก็จะเริ่มแล้วเริ่มมีรถรับส่งแล้วค่ะพอหน่วยงานแรกก็อยู่ได้ประมาณสักครึ่งปีก็ไปอยู่หน่วยงานใหม่อีกรวบรวม
มีการแอบอ้างใครไหมคุณหมอ
เยอะค่ะมีตั้งแต่สมัยท่านนายกเก่านายกประยุทธ์ท่านอันนี้ไม่ได้อ้างเขานะคะแต่ว่าตั้งแต่สมัยนั้นอ๋อไม่ได้ปลอมแชทท่านประยุทธ์ค่ะแต่ว่าปลอมแชทท่านธรรมนัส
เอ่ยอ้าง
โอ้โหมันกล้า
อ่านี่ครับคุณผู้ชมดูนะฮะ พรุ่งนี้มาจัดการได้เรียบร้อยด้วยถ้าอยู่จุดนี้มันมีปัญหาเรื่องครอบครัวมากนักก็ไม่ต้องมาทำงานดูอย่างพี่สิเมียกี่คนเคยมีปัญหาไหมล่ะทำไมน้องเมียคนเดียวจัดการตัวเองไม่ได้นี่ครับพี่ผมจะลาออกแล้วกันถ้าอยู่จุดนี้มันอึดอัดกันมากนักขอโทษครับโอเคก็ตามนั้นนะน้อง
บอกไม่รู้จักแล้วครับ คนอย่างนี้ไม่มีโอกาสมาใกล้ผมแล้วครับ คือไลน์ผมนี่ถูกปลอมอยู่นะครับ ผมแจ้งดำเนินคดี ดีแล้วครับกำลังหาตัวอยู่พอดี เอาเอาเรื่องถึงที่สุดครับ คนประเภทนี้ไม่ควรอยู่ในสังคมครับ
ส่วนอีกเรื่องสมุดบัญชีธนาคาร วันนี้ทนายคิมเอาสมุดบัญชีของนี่ฮะในฮอตมาคุณผู้ชมนับรวมทุกเล่มแล้วตรงนี้แปดเล่ม
ค่ะ
ห้าร้อยกว่าล้าน
อ๋อ
โอ้โหเงินมาจากไหนนี่นี่แจกแจงออกมานี่ฮะ
อันนี้คือที่บอกว่าคุณหมอปลาเนี่ยไปเห็นแล้วก็เลยเข้าใจว่าเป็นยอดเงินจริงๆ
เอามาอวดเอามาโชว์ไงแล้วเสร็จปุ๊บเขาเอาไปตรวจสอบกับทางธนาคารทีนี้อย่างนี้คุณผู้ชมมันน่าฮือฮามากเพราะอย่างไทยพาณิชย์มันมียอดถึงสามร้อยแปดล้านเห็นไหมฮะ ยู โอ บี มียอดถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านในระหว่างจัดรายการไปเนี่ยมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความมาแล้วเห็นว่าทีมงานโหนเขาตรวจสอบ เป็นพนักงานธนาคาร ที่ในฮอตเนี่ยไปติดต่อตูนเขาใช้เทคนิคฮอตนี่มันมีวิธีคือไปเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บสั่งจ่ายเช็ค
อ่า
พอสั่งจ่ายเช็คสมมุติสั่งจ่ายเช็คทีละสามสิบ สี่สิบล้านแล้วก็ตีเช็คเข้าธนาคารยอดมันไปปรากฏแล้วถูกไหมแต่ว่าไม่โอนเงินเข้าก็คือปล่อยเช็คเด้ง
อ๋อ อ๋อคือเขาใช้วิธีนี้กับหลายอย่างนะ
เออ
เหมือนก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเออไปโอนเงินมูลนิธิต่างๆบริจาคเงินเยอะๆอ่ะสุดท้ายมูลนิธิเหล่านั้นไม่ได้เงินเพราะเช็คเด้งแต่เขาอ่ะได้หน้าแล้วไงได้เอกสารยืนยันจากมูลนิธิเอาไปหลอกคน อันนี้
วิธีเดียวกันแล้วนี่แล้วดูตัวหนังสือมันมีคำว่า
ก็เหมือนกัน
ซี แอล เห็นไหมฝั่งซ้ายในบุ๊กอะแปลว่าอะไร รอ clearing ไง
อ๋อรอ clearing อยู่แล้วพอ
รอ clearing
clearing สุดท้ายก็พบว่ามันเด้งแต่เขาได้
มันเด้ง
up book ไปแล้ว
ใช่ up book เฉพาะตอนรอ clearing
up book จริงๆอ๋อเข้าใจละถ้าถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าการ up book เนี่ย up จริง
up จริง
ไม่ได้ปลอม book อะไร
ถูกต้องตูด up หน้านี้ดีหน้านี้ดีจะเห็นว่ายอด
อ่ะ
clearing ข้างบนเห็นไหมแล้วมาอีกอันนึง
ค่ะ
อาร์ ที อาร์ ที นั่นคือเช็คเด้งแล้ว
อาร์ ทีคือ อ่ามันเลยอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
อ่าเห็นไหม มันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วปุ๊บก็เลยไปไป clearing ใหม่เข้าไปใหม่อีกสามสิบ
สามสิบล้านท่านผู้ชมตรง อาร์ ที อ่ะสามสิบล้านอยู่ฝั่งซ้ายนั่นก็คือว่า <laughs> เช็คเด้งสามสิบล้านไม่เข้า
เช็คเด้งแล้ว ไม่เข้าก็เลยเขียนใหม่อีก
เขียนใหม่สามสิบล้านอีก clearing อีก
เขียน ถูกต้องพนักงานธนาคารคนนี้บอกโอ้โหงงมากเลยแล้วทำไมพนักงานถึงจำได้เพราะว่าเสนอขายประกันเขาไง
โอ้
เขาบอกจะซื้อประกันหนูล้านหนึ่ง
อ๋อ
เออหนูเลยจำได้เลยแล้วเนี่ยเห็นไหมให้ให้ดูสัญลักษณ์ ซี แอล อาร์ ที ซีแอล
อ่า
ก็คือสรุปมันเด้งทั้งหมด ช่วงนี้หมอปลาเห็นว่า ร้องไห้เลยนะ เสียใจที่สุดเลยไม่เคยคิดจะไปประกันตัวฮอตเลย เสียทั้งคนรักเสียเพื่อน ผิดพลาดที่ไว้ใจเขามากเกินไป
หมอพี่ถามตรงๆเลยนะ ยังรักอยู่ไหม
ตอนนี้สงสารเขามากกว่าเขาน่าจะแบบใช้ชีวิตยากแล้วค่ะตอนเนี้ยแม้กระทั่งแม้กระทั่งญาติญาติเขาก็น่าจะโดนเรื่องนี้ไปด้วยอะค่ะรู้สึกสงสารคนที่รับผลกระทบมากๆเลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเขามีปมอะไรครอบครัวเขาก็ดูไม่มีปัญหานะคะเขาอาจจะต้องการเป็นที่รักที่สนใจก็ได้นะคะถึงต้องสร้างเรื่องให้คนสนใจอยากให้คนมาลุมรักตัวเองคิดว่าอย่างนี้นะคะ
สงสาร
ผมว่าผมว่านิสัยเขาเป็นมิจฉาชีพครับพวกนี้สันดานเป็นโจรอย่างเดียวปล่อยไปก็ไม่กลับตัวกลับใจอะครับเป็นโจรโดยกมลสันดานนะครับ
อืม
หมอเป็นคนดีจริงๆคุณผู้ชม
คุณหมอดูเป็นคนที่จิตใจดี วันนี้เราอาจจะโชคร้ายที่เจอคนไม่ดี แต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเจอคนที่ดีกับคุณหมอจริง
ค่ะ
จริงคุณหมอคุณหมอน่ารักมาก
ๆ ผมเชื่อผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ เสียใจที่ในช่วงเวลาที่ที่ผ่านมานะคะเราสูญเสียคนที่เราเรารักไปหลายคน แต่ว่าแล้วก็โอเคเราเราผิดพลาดเรายอมรับว่าเราผิดพลาดที่เราเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขามากค่ะอาจจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอ แล้วเราก็เห็นว่าใครเข้ามาหาเราตอนที่เราอ่อนแอเราก็เออเขาเขาน่าจะช่วยเหลือเราจริงๆเราเชื่ออย่างนั้นจริงๆอะค่ะมันก็เลยทำให้ ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ใครๆทักท้วงก็ยังคิดถึงเพื่อนมากๆค่ะอยากกลับไปเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่า รู้ว่ามันมันค่อนข้างยาก
น่าสงสารจริงๆคุณผู้ชม ทีนี้ในรายการเนี่ยเขาเอาทองทองหยองที่ ในฮอตเนี่ยทั้งให้หมอบ้างแล้วก็ซื้อมาเก็บรวมๆกันไว้แล้วเอาใส่ออกงาน ปรากฏโอ้โหพี่หนุ่มก็ คือมันจะมีคีย์การ์ดอยู่ในไอ้พวกกล่องทองเนี่ยตูน
นะดูเด็กมาเลยนะอันนี้มา
ค่ะ
แล้วก็หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาแล้วก็ถามหมอหมอรู้ไหมนี่คีย์การ์ดใคร
อ่ะอันนี้ผมถามอันนี้นิดนึง คุณหมอ คุณหมอไปได้คีย์
อืม
หมอไม่รู้เน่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 
การ์ด มาจากที่ไหน
ได้จาก
แล้วหันไปถามผู้ร่วมรายการอีกคนหนึ่งชื่อเกรซโลกใบที่สามเกรซยกมือแล้วบอกคีย์
เก็บทองนี้นะ คีย์การ์ดอันนี้นะแล้ว
เขาต้องประชุมเยอะเขาก็
การ์ดหนูเองครับพี่
ห้องหนู
จะอ้างว่าประชุมเยอะ
มันไปอยู่ในกล่องของคุณหมอ
เอ่อต้อง
เอา
พูดง่ายๆก็คือไอ้ฮอตอะ
นู่นนี่นั่นของพรรค
มาที่ห้องหนูแล้วก็หยิบคีย์การ์ดหนูไปเลยหลังจากนั้นก็ไม่คืนเข้าออกเข้าออกห้องหนู
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันหลังจากนั้น แต่ว่าก็ต้องคุยคุยกันอยู่นะคะ
แล้วเกรซก็ยัง แฉเพิ่มเล่าวีรกรรม
เป็นการคบแบบว่า
ฮอตนี่เคยโกหกว่าพ่อตัวเองตายเลยนะ
เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรนะคะแต่ก็
จัดพิธีทงพิธีศพ
ไปเหมือน
แล้วที่น่าตกใจก็คือมีแชทเบื้องสูงสั่งฮอต
เป็นแบบ
standby หน่อยขับเครื่องบิน เอฟ ห้า
ก็คือ
เดี๋ยวฮอตต้องไปขับเครื่องบิน เอฟ ห้า ฮอต standby หมอปลาบอกเฮ้ยฮอตขับเครื่องบินเป็นจริงว่ะ
คือในช่วงที่เพื่อนๆที่
อ๋อ
เออแต่ขับเครื่องบินเล็กนะเหมือนเป็นของ
อ๋อค่ะ
มีอะไรติดตัวอยู่นะเรา
เอกชน
แต่มันจะมี story หนึ่งช่วงที่เขาบอกว่าพ่อเขาป่วยบอกพ่อเขาเป็นมะเร็งแล้วเขาเขาบอกว่าเขาจัดจัดงานที่วัดพระศรีค่ะเขาติดงานเขาไม่ค่อยได้มางานพ่อเขาหรอก
วันนี้ประธานองคมนตรีมาเป็นเจ้าภาพตอน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีส่วนวันอื่นๆสวด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแฟนรอไปกับรถวางก็คือตัวเขาเป็นแฟนเรียกตัวเองว่าแฟนตอนนี้อยู่กองงานแฟนนั่งคุยอยู่กับพวกผู้ใหญ่รับสายไม่สะดวกนี่นะครับสั่ง
อืม สั่ง standby
standby เครื่องบินรบ เอฟ ห้า บินคุ้มกันน่านฟ้าผบ.ขอให้แฟนช่วยบินในวันพรุ่งนี้ มันเป็นมันเป็นนักบินด้วยนะ
เคยเห็นเขาขับเครื่องบินไหม
เครื่องบินเล็กค่ะ
ฮะ
ต้องไปต่อชั่วโมงอะค่ะเหมือนเขาเรียกว่าต้องมีต่ออายุชั่วโมงอะค่ะ
เราเคยคุณหมอเคยพาไป
พาไปค่ะที่นครนายก
แล้วเขาขับเป็นจริงๆไหม
เขาขับเป็นค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แต่เป็นเครื่องบินเล็กนะคะ
เขาขับเป็นก่อนที่จะมาเจอคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมไปดูเพิ่มในรายการโหนกระแสได้วันนี้ยอดวิวแทบจะทะลุล้านนะ
ค่ะ
ฮอตจริงๆเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้ต้องต่อด้วยคุณภูมิธรรมสักหน่อยเพราะไปตรวจแล้วสหสองนายที่ขับรถนำเนี่ยครับสรุปนะครับก็คือก็เป็นข้าราชการจริงนะฮะ ไม่ได้ใช้เวลาราชการไปนำ ดังนั้นโทษทางวินัยคืออะไรกักขังงดบำเหน็จและลดขั้นเงินเดือนในครึ่งปีหลัง คุณภูมิธรรมบอกว่าเราเป็นข้าราชการของประเทศการไปทำอะไรในสิ่งที่เป็นปัญหาก็เป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำ
ถือว่าได้ใช้ คือท่านไปใช้เวลาส่วนตัวของท่านนะครับ ไปทำไม่ใช่ ในเวลาราชการ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เอ่อมันไม่ได้ใช้ ทรัพยากรหรือยานพาหนะของราชการในชั้นต้นเนี่ยคือเราจับกังขังตามโทษทางวินัย นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือเราก็ งดบำเหน็จนะครับ แล้วก็ตัด ขั้นเงินเดือนในช่วงปีหลังเพราะปีแรกจัดการไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปดำเนินคดีตามกระบวนการทั้งหมดที่เป็นอยู่ ก็ก็
นี่แหละฮะ คือจริงๆนักข่าวก็ถามนะ เอ๊ะเขาไปทำงานอย่างนี้เพราะว่าเงินเดือนเขาน้อยหรือเปล่า ไม่พอหรือเปล่า คุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็กำชับเพิ่มเติมให้มากขึ้นแล้ว ที่ผ่านมาเราอาจจะยังดูแลเขาไม่ทั่วถึง
อืม